เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น
What
อ่า อือ
<laughs> อย่าไปสิอ้อนั่นไงโอ้โห
ประมาณว่าพ่อพระอ๋อ
พุ่งไกลเลย อ๋อ
ที่จะแบบ พร้อมช่วยแบก มีหลายท่านอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วเขาพร้อมอยู่ใน Discord มันคือห้องอะไรน่ะ
โอ้ย อ้าวตรงนี้ก็มีถ้ำนี่ที่รัก
อ๋อ
อ้าวเฮ้ย
นั่นไง
ขี่ได้
เยี่ยมไปเลย ขี่ไปตีกับรักหน้าไหม อยู่ข้างหน้าน่ะ
ไหนไหนไหน
รัก
อ้าวล่วงละมัวแต่ดูแบบตายละ
อ้าว แป๊บนึงนะ รับมีด มาแล้วมาแล้ว ต้องโดนบ้างละ โอ้เยี่ยม
เติมเลือดกับรับมีดแป๊บนึง อ้าวหางก็ขาด
โอ้หางขาดไวจัง
ไวมาก เพราะว่าโดนต่อ ขอโทษขอโทษ
โอ้ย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 
มันห่วงหางแป๊บนึง
อ่ะอย่าซ้ำอย่าซ้ำอีเวนต์ Extender Power
โอ้มัน ไอพ่นมันออกแล้วอ่ะ
อยากรับมีดมากเลยอะ
ทำไมมันแรง
โอ้ไปไหนแล้ว คมเขียวเลยอ่ะ
เขาก็เขียว เออ
โอ้ล่วง ล่วงล่วงมาที่ไหนเนี่ย เอ๊ะ
มันหนี โอ้ เหมือนบอกให้เราแบบเก็บหางได้ตามสบาย
แป๊บนึงนะเขาหล่นลงมาลึกมาก
เอิ่ม วาร์ปขึ้นมาจะง่ายกว่าไหม
ไหนหาง
อ๋อขึ้นมาแล้วนี่นี่นี่
ขอบคุณค่ะ
<laughs> นี่บาสกิตมันตายหรืออะไร อ๋อหลับ สกิตมันลับ
ตีหัวแล้วลากไปดีไหม
<laughs> ลองดู
จะตามมาไหม เฮ้ยจึ๊กจึ๊กจึ๊ก
โอ้โหร่วง
อุ้ย อุ้ยไม่จะตายตรงนี้แหละ
โอ้โห
ตามมาปะ ไม่เห็นตามมาเลย
โอ้โห เอ้ยเอ้ยเอ้ยอยาอยาอยา
เรามาแล้ว
ไม่ได้แอมเราหรอกหรือเปล่า
เอ๊ะ
อันนี้มันจะยิงอีกไหมเนี่ยไฟมันยังติดอยู่เลยอะที่รัก
น่าจะยิงอีกแหละ
อ้าเขาจะตาย มันเล็ง โอ้โหมาแล้วทรานซัมไลเซอร์
โอ้ไม่ไหวแล้วมีดไม่มีคม มันใกล้มากมันใกล้มาก มันจะติดกับดักมั้งไหม อย่ายิงมาแถวนี้จะรับมีด โอ้
ล่วง แหมคมเขียวนี่มันดีจริงๆเลยไม่ต้องรับมีดเลย
เกือบตาย แต่ยังไม่ตาย
โอ้บาเซลกิสมาแล้ว
ว้าว ในที่สุดนายก็มาบาเซกิส
รับมีดดีกว่า เอ๊ะ มันไม่มีคนขี่ดิใช่ไหมมันไม่มีคนขี่
อ้าว
ฉันนึกว่าคุณบิยอนขี่มามันมีคนขี่
ไม่ขี่แล้ว
มัน โอ้โห
ฉันขี่ได้ต่อไหมตัวนี้ เอา
เฮ้ยทำไมมัน easy ขึ้นเนี่ย
เพราะเราเก่งขึ้นเปล่า หมายว่าไม่ใช่
เพราะคุณลีนาแบกหนักขึ้น <laughs> แอะ
โอ้เมื่อกี้ท่าอะไร บาเซลกิสนายก็ยังไม่ไป
valstrax อยู่ไหนเนี่ยแป๊บนึง
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
ที่รักเก็บวิงวิงยัง
ยัง
โอ้คุณลีนาขี่แมงมุมขยุ้มหลังคาไปแล้ว
เย่
ทำไมเขาขี่กันง่ายจัง
นั่นดี กำลังไป
เฮ้ยจุ๊บ
ว้าว
อ้าวตายแล้ว What
โอ้ย easy
What หรือมันจะเป็นเพราะดาบธาตุมังกรของเราจริงๆที่
อาจจะเป็นไปได้ จากตอนแรกที่เราหนักมากกลายเป็นหนักน้อยลงนิดนึง
ใช่หนักน้อยลงแล้วเนี่ย โอ้โหขอแค่ไม่เอาธาตุมังกรมาตีตัวนี้เราก็จะเบาขึ้นเยอะ
อือฮะคุณวิยอนบอกไม่มีสกังแล้วก็หัวเราะแบบเหงื่อตกใช่นึกว่าไปตีหน้ามันแล้วมันจะวิ่งตามมา ไม่ใช่ <laughs> เราเข้าใจบางอย่างผิดในที่สุด ในที่สุด
Easy จริงๆขอรูปสวยๆหน่อยดูสิ
แต่แบกเราหายแต่แบกเราอยู่ไหนไม่รู้
อ๋อ <laughs>
อ่า บ๊ายบายค่ะคุณวิยอน
บายบายครับ
อ่า